ทำไมอาตมาเชียร์ลุงตู่ เชียร์ลุงตู่ก็ตอนนี้อาตมาเคยพูดไปด้วยซ้ำว่า ลุงตู่นี่เป็นโพธิสัตว์ อาตมาไม่ได้พูดช่วยไม่ได้พูดพล่อยๆหรอก
ทัวร์ลงอีกนะพ่อท่านนะ
นะ อ่า ทัวร์ลงก็ไม่มีปัญหาอาตมาไม่มีปัญหา คนอย่าง พลเอกประยุทธ์ ทำงานมา ไม่ต้องถึงแปดปีหรอก อาตมาเคยพูด ยังมีมีคนเข้าใจ ประชาธิปไตยสุดยอดนั้นอยู่ที่ประเทศไทย เป็นตัวอย่างที่คนยัง งงๆอยู่ทั้งนั้นนักรัฐศาสตร์โลกเป็นนักรัฐศาสตร์เทวนิยม นักรัฐศาสตร์เทวนิยมไม่ใช่นักรัฐศาสตร์อเทวนิยมอย่างพระพุทธเจ้า ยังอีกนานก็จะเข้าใจ ประชาธิปไตยไทย ประชาชนปฏิวัติ ประชาชนรัฐประหาร อาตมาร่วมขบวนการรัฐประหารนั้นอยู่ด้วย ลงถนนราชดำเนินถนน สะพาน ทำไมมรุเชษอะไรนี่ หลักฐานมีทั้งหมดน่ะ ไม่ได้ทำปีเดียวทำตั้งแต่พ.ศ. สี่เก้าถึงห้าเจ็ด แล้วพลเอกประยุทธ์ถึงมารับไม้ต่อ พลเอกประยุทธ์ไม่ได้มานั่ง ปฏิวัติปฏิวัติอะไรเลย ก็มาถึงว่างั้นผมขอยึดอำนาจเท่านั้นเองหลักฐานมีหมด ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้เป็นลงไว้ลุยเป็นเลยขี้หมาอะไรกันเลย ไม่อย่าไปบอกว่ามาเอ่อเป็นอะไรเป็น นักเป็น เป็นนักรัฐประหารประชาชนประทำรัฐประหาร รัฐประหารนี่คือประหารรัฐบาล รัฐคำนี้คือรัฐบาล รัฐบาลเลว ตั้งแต่ พูดชัดๆกันแล้วกันทักษิณมา จนกระทั่งนอมินีสมัครและก็นอมินี สมชาย นอมินี ยิ่งลักษณ์ ประชาชนปฏิวัติทั้งนั้นเป็นตัวอย่างของโลกแต่โลกยังมองไม่ออกว่าประชาชนปฏิวัติหรือประชาชนทำรัฐประหารด้วยความสงบไม่มีอาวุธ ไอ้ที่มายิงมาเป็นอาวุธอะไรไม่ใช่ฝ่ายพวก เราไม่ใช่ฝ่ายพวกประชาชนแต่เป็นฝ่ายของพวกที่ซ้อนแทงอยู่ในรัฐบาล รัฐบาลถูกปฏิวัติไง ถูกประชาชนปฏิวัติรัฐบาลก็แทรกแซงทำทีเป็นว่าประชาชนมายิงเมืองแต่แท้จริงพวก รัฐบาล ที่เป็นรัฐบาลชั่วนั่นแหละมาทำเอง
ครับ
เป็นอย่างนั้น
เข้าใจแล้วครับ
นะ สรุปแล้วประชาชน ประเทศไทย ทำรัฐประหารหรือปฏิวัติ ตัวอย่างสำเร็จถึงสี่รัฐบาล ทักษิณ สมัคร สมชายแม้สมัครจะบอกว่าเออมันไม่ใช่ประชาชนปฏิวัติก็ ถูก ศาลก็พิพากษาไปแสดงออกนะผิดกฎหมายก็ก็ไล่ออกกันที่ เหตุปัจจัยต่างๆที่จะร่วมกัน เพื่อที่จะตัดสินว่าคนนี้ต้องออกไปด้วยวิธีนั้นวิธีนี้ แม้ที่สุด ลุงตู่หรือพลเอกประยุทธ์จะเข้ามาเป็น ผู้นำเนี่ย พวกเราเนี่ยปฏิวัติเสร็จแล้ว มีพลเอก ปรีชา เอี่ยมสุวรรณ เอี่ยมสุพรรณ อยู่กับพวกเรา ร่วมปฏิวัติร่วมทำงาน พอปฏิวัติเสร็จแล้ว หลักฐานอันนี้ยังไม่ค่อยชัดแต่มันมีมีภาพวิดีโอมีอะไรเก็บดีๆเราจะเจอ พอสำเร็จเสร็จแล้ว มันเป็น ไพโอเนียมันเป็น หัวหอกที่ไม่เคยมีในโลกไง มันใหม่มากอะ พลเอกปรีชาขึ้นไปบนหลังคารถหกล้อ ประกาศบอก กระทรวงอะ ปลัดกระทรวงทุกปลัดกระทรวงมารายงานตัว ประกาศให้มารายงานตัวไม่มีมาสักคน มัน อะไรว่าอยู่ดีๆมันประกาศทำเป็นใหญ่ มาเรียกให้ไปไปรายงานตัวใครเขาจะมาแล้วก็กำลังชุมนุมกันอยู่อย่างนั้นด้วยใครก็จะมา คือมันมันยังไม่ลงตัว พฤติกรรมของสัจธรรมของประชาธิปไตยที่สวยงามที่สุดโดย นี่คือปฏิกิริยาหรือ กรรมกิริยาของพฤติการของการ ปฏิวัติ
ครับ
ของประชาชน ที่เริ่มต้นมันยังไม่เข้าร่องเข้ารอยเท่าไหร่
ครับ
สุดท้ายก็เลย ก็เลยต้อง เขียนทูลเกล้าในหลวง เข้าไปทูลเกล้าพระราชวัง พลเอกปรีชานำไปแล้วก็ไปมอบให้เจ้าหน้าที่ อันนี้มีมีหลักฐานอยู่ข้างนอกแต่ข้างในไม่มีหลักฐาน ไม่มีใครถ่ายรูปได้ ข้างนอกพลเอกปรีชามากราบอยู่ที่พระราชวัง แล้วก็นำก็ให้ เจ้าหน้าที่ก็ถือไปเจ้าหน้าที่ก็งงๆว่าอะไรวะนี่จะเอาไปทูลเกล้ายังไง มันคืออะไรของประชาชนนี่มันอะไรอ่ะเนี่ยมันทำอะไรอ่ะ จะไประคายพระยุคลบาทเรื่องอะไรยังไง ถือกลับมาอีก แล้วก็ต้องคืนรับคืนไปอีก แล้วก็มานั่งปฏิวัติกันต่อ สรุปจนกระทั่งสุดท้าย ชนะหมด ยิ่งลักษณ์ก็ออกไปหมดแล้ว จนกระทั่งวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะเออสองพันห้าร้อย ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จึงเดินเข้ามารับไม้ต่อจากประชาชนดังที่อธิบายแล้วเมื่อกี้ นี่เป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นก็ยังมีเศษ ความเป็นเผด็จการความเป็น ผู้ ผู้ปฏิวัติ เป็นลุงตู่เป็นผู้ปฏิวัติซึ่งไม่ใช่ประชาชนปฏิวัติ ผมขอยึดอำนาจเป็นรูปธรรม แต่ความจริงแล้วประชาชนทำเรียบร้อยหมดแล้ว อำนาจหมดแล้ว อะไรคนที่ รักษาการหรือว่ามันไม่ก็ไม่ได้รักษาการอยู่แล้วอะ นิวัฒน์ธำรงดำรง ไปศาลอะไรนั่นนะ ก็ไม่มีอำนาจอะไรหมดแล้ว ไม่ได้ลงมือลงไม้อะไรเลย นะ เสร็จแล้วจากวันนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ขึ้นบริหารสี่ปีต่อมา โดยเขาก็ถือว่าพลเอกประยุทธ์ เป็นนักปฏิวัติ นักปฏิวัตินี่คือถ้าสำเร็จก็เป็นผู้นำถ้าไม่สำเร็จก็เป็นกบฏใช่ไหม นักปฏิวัติเนี่ย ถ้าไม่สำเร็จคุณก็เป็นกบฏถ้าสำเร็จคุณก็เป็น ผู้บริหาร เป็นนายกเป็นประธานาธิบดีอะไรได้ไปเลย
ครับ
เขาทีนี้ประชาชนก็ไม่ต่อต้าน ทักษิณก็มาประชาชนก็มาต้าน สมัครก็มาต้านสมชายก็มาต้านยิ่งลักษณ์ก็มาต้านประยุทธ์ขึ้นไม่ต้าน อ่าพลเอกประยุทธ์ขึ้นไม่ต้านประชาชนไม่ต้านแล้วก็ดูกันไป จนกระทั่งสี่ปีแล้วมีเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์ก็ได้เลือกรับเลือกตั้ง ชนะธนาธร ขึ้นมาเป็น นายกที่เป็นประชาธิปไตย เต็มใบ เป็นคนนอกไม่ได้อยู่พรรคไหนด้วย ไม่มีพรรคเป็นประชาชนเต็มรูป แล้วได้รับโหวตขึ้นไปเป็น นายก นี่คือประชาธิปไตยของประเทศไทย
อืมเข้าใจ